การบิดเบือนประวัติศาสตร์คือการเปลี่ยนแปลง บิดเบือน หรือลดทอนบันทึกทางประวัติศาสตร์เพื่อสนับสนุนวาระทางการเมือง หรือการเมืองซึ่งจะแตกต่างไปจากการตีความประวัติศาสตร์ใหม่ที่อาศัยหลักฐานใหม่ทางวิชาการ ส่วนเทคนิคที่ใช้ในการบิดเบือนนั้นมีอยู่หลายวิธีด้วยกัน เช่นการสร้างเอกสารปลอม การบิดเบือนสถิติ หรือการแปลข้อความดั้งเดิมอย่างผิดๆ และที่สำคัญคือการสร้างโบราณวัตถุปลอมขึ้นมา มีคำนิยมในหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์ ซึ่งท่านได้แสดงความเห็นไว้อย่างน่าสนใจ โดยคำนิยมนั้นมีใจความว่า พวกเขาสอนบิดเบือนคนไทยมานานแล้ว ทั้งสองด้าน คือแผ่นดินที่ทำกิน และความเชื่อเรื่องการนับถือศาสนา พวกเขาทำกันมาตั้งแต่สมัยปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย เพื่อเข้ามายึดครองดินแดนแห่งนี้ได้อย่างง่ายดาย แล้วทำให้คนไทยมีความรู้สึกว่าตนเองนั้นเพิ่งอพยพเข้ามาสู่ดินแดนแห่งนี้ พร้อมทั้งให้มีความรู้สึกว่าสยามประเทศนี้พระพุทธเจ้าไม่เคยเสด็จมาประกาศพระศาสนาด้วย พวกเขาทำลายความเชื่อถือทางด้านประวัติศาสตร์และพุทธศาสตร์ควบคู่กันไป ฉะนั้นต่อไปนี้พวกเราคนไทยทุกคนจะต้องเข้าใจเสียใหม่ตามที่คนไทยสมัยโบราณจารึกเรื่องราวเอาไว้ ไม่ใช่ไปเชื่อคนต่างด้าวเท้าต่างแดนสอนกันเช่นในอดีต แม้แต่ตำราเรียนประวัติศาสตร์ชาติไทยในปัจจุบันนี้ก็ไม่สามารถจะนำเอามาให้เรียนกันได้เหมือนเดิม นั่นเพราะคนไทยส่วนใหญ่รู้ความจริงกันแล้วทั้งสิ้นว่าเรานี้เป็นเจ้าของแผ่นดินนี้มานานแล้วนั่นเอง จึงขอให้ทุกท่านที่อ่านหนังสือพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์ราชบุรีวัตถุกถาตำนานเมืองขุนไทย เมื่ออ่านแล้วจงรักษาแผ่นดินทองหรือสุวรรณภูมินี้ไว้เพื่อเป็นประดิษฐานพระพุทธศาสนา ให้ตั้งมั่นยั่งยืนและถาวรตลอดกาลนานสิ้นอายุพระพุทธศาสนาเทอญ ความตั้งใจของพระราชกวีหรือเจ้าคุณอ่ำธรรมทัตโตที่ท่านได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจกำลังทรัพย์กำลังปัญญาเพื่อจะบอกในสิ่งที่ท่านพบและให้เก็บรักษาวัตถุพยานที่เป็นกระเบื้องจานไว้เพื่อทำการศึกษาค้นคว้าต่อไป ในเวลานั้นท่านเองก็ถูกต่อต้านจากผู้มีอำนาจในสังคมเพราะความไม่รู้ข้อเท็จจริงและหลงอยู่ในลาภที่ต่างชาติเขาปลนเปลือเลี้ยงเอาไว้และพยายามให้พวกเราชาวสุวรรณภูมิทั้งหมดเข้าใจคลาดเคลื่อน ทำให้พวกเราดูถูกกันเองโดยการแต่งเติมบิดเบือนประวัติศาสตร์โดยที่คนเขียนไม่เคยได้ศึกษาหรือเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น พวกเขาไม่เข้าใจรากฐานความคิดของคนในภูมิภาคที่มาจากอิทธิพลของศาสนาพุทธด้วยกันเมื่อไม่เข้าใจศาสนาก็ไม่มีทางที่จะเข้าถึงอดีตของคนชาวสุวรรณภูมิได้เลย เพราะทั้งหมดผูกพันกับพุทธศาสนามาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นเวลาหมื่นๆปีแล้วไม่ใช่เป็นพันปีอย่างที่เขียนในตำรากัน พวกเขาชาวตะวันตกมีสมมติฐานและทฤษฎีที่เป็นไปตามหลักวิชาการมีมาตรฐานแต่ในฐานะของผู้ที่มองคนชาติอื่นว่าต่ำกว่าและยังมีเป้าหมายผลประโยชน์ซ่อนเร้นแอบแฝงนอกจากจะไม่ถูกต้องโดยหลักการแล้วยังมีอคติแบบปุถุชนเคลือบปนอยู่ด้วย ในตำราวิชาประวัติศาสตร์ทั้งความไม่ชัดเจนและวิธีการมาให้เรียนรู้นอกจากจะเป็นการยัดเยียดแล้วยังขาดรายละเอียดทั้งเนื้อหาและวัตถุประสงค์ของการสร้างโบราณวัตถุที่นำมาอ้างอิงประกอบเพียงแต่นำเอกสารบันทึกโบราณของนักเขียนบนเรือสินค้าสัญชาติจีนและอินเดียมาวัดเทียบเคียงซึ่งไม่น่าจะเพียงพอที่จะให้ท่องจำกัน ไม่เคยพบหรือเคยได้ยินว่านักโบราณคดีหรือนักประวัติศาสตร์ของคนในภูมิภาคทุ่มทุนและเวลาศึกษามาค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังอย่างเช่นที่เรียกกันว่าผู้เชี่ยวชาญของชาวตะวันตก มารู้เอาทีหลังว่าวัตถุโบราณที่สำคัญสำคัญทั้งหลายถูกกว้านซื้อไปหมดแล้วก่อนจะตั้งกรมศิลปากรขึ้นมาที่เหลืออยู่เป็นการทำเลียนแบบไม่สามารถนำมาประกอบอ้างอิงได้ตามหลักวิชาการ และที่สำคัญคนไทยและผู้นำรัฐบาลที่ผ่านมาต่างตกเป็นทาสทางวิชาการไม่รู้คุณค่าโบราณวัตถุทำร้ายยังมีส่วนในการลักลอบนำไปขายเสียเองอีกเมื่อวัตถุพยานอ้างอิงอยู่ต่างประเทศกันหมดจึงไม่มีสิ่งใดให้ศึกษาแม้จะมีความพยายามรื้อฟื้นขึ้นมาก็ทำไม่ได้เนื่องจากไม่สมบูรณ์ถูกต้องตามหลักวิชาการและเกิดไม่เชื่ออย่างจริงจังที่สุดโดยเฉพาะการบันทึกเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่มีอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง พระราชกวีหรือเจ้าคุณอ่ำธรรมทัตโตได้ทุ่มเทชีวิตจิตใจตรากตรำอ่านคำจารึกแผ่นกระเบื้องจานและรวบรวมเรียบเรียงและที่สำคัญได้เปรียบเทียบกับตำราทางวิชาการเพื่อให้ผู้อ่านได้พิจารณาด้วยปัญญาและวินิจฉัยเอาเองอย่างเปิดกว้างไม่ใช่อ้างขึ้นมาเพียงด้านเดียวขอยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงความจริงซึ่งก่อนหน้าจะได้อ่านหนังสือของท่านก็มีความเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นก่อนที่จะอ่านจบเสียอีก งานค้นคว้าของเจ้าคุณท่านเจาะลึกลงในรายละเอียด เป็นความรู้ความสามารถพิเศษส่วนตัวโดยเฉพาะอาจเรียกได้ว่าท่านเกิดมาทำหน้าที่นี้โดยตรง จึงยากที่จะหานักวิชาการผู้ใดกล้าแสดงความคิดเห็นเชิงสนับสนุนและวิจารณ์หรือแม้แต่เห็นคัดค้านก็ไม่สามารถจะหาข้อมูลใดมาอธิบายอ้างอิงโต้แย้งว่าสิ่งที่ท่านกล่าวมาไม่ถูกต้องอย่างไร เพราะเป็นองค์ความรู้ที่ได้จากการปฏิบัติธรรมตามแนวทางพระพุทธศาสนาที่สามารถรู้ได้เฉพาะผู้ฝึกสำเร็จได้ถึงระดับเท่านั้น กับที่เป็นเรื่องราวในหนังสือพระไตรปิฎกท่านอธิบายลงลึกในพุทธประวัติที่ค้นพบเอง ซึ่งไม่มีพุทธศาสนิกชนผู้ใดกล้าบิดเบือนหรือแม้แต่คิดเนื่องด้วยเกรงกลัวบาปและโทษมหันต์ในการนำเสนอในสิ่งที่ไม่เป็นความจริงสู่สาธารณะ ศาสนิกชนทุกคนเมื่อปฏิบัติธรรมแล้วจะยอมรับว่านรกและสวรรค์นั้นมีจริงการสอนและการพูดในสิ่งที่ตนยังไม่รู้จริงพระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสห้ามเด็ดขาดเพียงเหตุผลเดียวเท่านี้ก็สามารถยืนยันเจตนาอันบริสุทธิ์ของท่านและไม่มีเหตุจูงใจใดๆที่ท่านต้องการจากการทุ่มเทตรากตรำศึกษาค้นคว้างานนี้ ก็ขออนุญาตพระคุณเจ้านำคำจารึกในคำนิยม มาอธิบายความให้ลูกหลานไทยได้เรียนรู้ ถึงภัยมืดที่คนไทยถูกกระทำมาเป็นเวลาช้านานซึ่งส่งผลกระทบต่อคุณค่าของเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ของชนชาติไทย ในแง่ของอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มและมีมรดกทางวัฒนธรรมร่วมกัน ผมได้เคยกล่าวไปแล้วว่าจุดเริ่มต้นของการบิดเบือน เรื่องราวของชนชาติไทยนั้นเริ่มต้นขึ้นที่ คำว่าทวารวดีเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤตและเกิดขึ้นครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด โดยนายแซมมวลบิลได้ดัดแปลงมาจากคำว่าโตโลโปตีที่อ้างว่ามีอยู่ในบันทึกของภิกษุจีนจิ้นหง ดังนั้นเราจึงเห็นได้ว่าคำว่าทวารวดีนี้เป็นคำที่อุปโลกขึ้นมาเอง และมันไม่เคยมีอยู่จริง และสิ่งที่พวกเขาสอดไส้ใส่มาด้วย คืออาณาจักรทวารวดีนี้ เดิมตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ซึ่งเรื่องนี้คนไทยต้องอ่านและทำความเข้าใจให้ดี การที่ฝรั่งบอกว่าอาณาจักรทวารวดีนี้เดิมตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศไทยมีความหมายว่าคนไทยนั้นไม่ใช่เจ้าของดินแดนในแผ่นดินแห่งนี้มาตั้งแต่ต้น และอาณาจักรทวารวดีนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนไทย แต่เป็นอาณาจักรของมอญและเขมรโบราณคนไทยนั้นเป็นผู้ที่รุกรานและมาอยู่ในภายหลัง คนไทยนั้นไม่มีอารยธรรมของตนเอง ศิลปะและวัฒนธรรมนั้นล้วนแล้วแต่ลอกมาจากทวารวดี ฝรั่งเขียนหลักฐานเป็นตุเป็นตะว่าดินแดนทวารวดีนี้เป็นของชาวมอญโบราณมาตั้งแต่แรกเริ่ม พวกนี้อพยพเข้ามาเป็นกลุ่มแรก เป็นพ่อค้าทางทะเล และนำอารยธรรมทวารวดีมาสู่ดินแดนแม่น้ำเจ้าพระยา เมื่อประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตศักราช ทั้งที่หลักฐานในจารึกกระเบื้องจานนั้น คนไทยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่ต้นแล้ว เราเป็นต้นกำเนิดความคิดและวิวัฒนาการสิ่งต่างๆขึ้นมาเอง แต่เป็นที่น่าประหลาดใจที่คนไทยส่วนใหญ่ยอมรับกับคำว่าทวารวดี ศิลปะและวัตถุโบราณที่ค้นพบทั้งหมดต่างถูกขึ้นป้ายว่าทวารวดี ซึ่งนั่นเท่ากับเรายอมรับว่าเราสูญเสียเอกราชทางวัฒนธรรม เมื่อพูดมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะมองภาพไม่ออก แต่ถ้าบอกว่ากุนขแมของเขมรเป็นต้นกำเนิดของมวยไทย ซึ่งถ้าหากกล่าวอย่างนี้คนไทยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ยอมรับไม่ได้ พร้อมกับร่วมกันประณามว่าเขมรเคลมเอกลักษณ์ของประเทศไทย มวยไทยก็ต้องเป็นของคนไทยสิ คนไทยเป็นคนคิดขึ้นจะเป็นของเขมรได้อย่างไร ฉันใดก็ฉันนั้นคำว่าทวารวดีก็มีความหมายเช่นเดียวกับกุนขแมนั่นเอง แต่ต่างกันที่เรื่องของกุนขแมนั้นคนไทยออกแอคชั่น แต่ในทางกลับกันเรื่องของทวารวดีคนไทยกลับยอมรับ และเป็นการยอมรับแบบน่าชื่นตาบานอีกด้วย ซึ่งเรื่องนี้พิสูจน์ได้จากสื่อโซเชียล ยกตัวอย่างคลิปแนะนำการท่องเที่ยว โบราณสถานและโบราณวัตถุ เช่นที่ถ้ำฤาษีเขางู เราก็จะได้รับฟังคำบรรยายประกอบคลิปว่า พระพุทธรูปที่ถ้ำเขางูนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา โดยได้รับอิทธิพลมาจากทวารวดี และมีคนไทยหลายๆคนทำวิดีโอแนะนำประเทศไทย โดยใช้ข้อมูลของคนต่างด้าวเท้าต่างแดน ยอมรับเรื่องราวของความไม่มีตัวตนของคนไทยอย่างน่าชื่นตาบาน ความจริงแล้วเราเสียประโยชน์อย่างมากในการที่เราปฏิเสธกระเบื้องจาน ตัวอย่างเช่นเรื่องของมวยไทย ท่านมีจารึกเรื่องราวเริ่มแรกไว้ โดยไม่ต้องไปเสียเวลาเถียงกับเขมรเลย ซึ่งการถือกำเนิดขึ้นของมวยไทยนั้นถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อยุทธวิธีทางการทหาร และมีกฎเหล็กไว้ว่าห้ามถ่ายทอดวิชานี้ให้กับชนชาติอื่น ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าสำคัญมากและเป็นจุดยุทธศาสตร์ของชาติไทย ซึ่งเรื่องนี้ได้เคยทำคลิปวิดีโอไว้แล้ว สามารถย้อนกลับไปรับชมได้ และผลจากการที่คนไทยขัดคำสั่งของครูบาอาจารย์ นำศิลปะการต่อสู้แม่ไม้มวยไทยไปถ่ายทอดให้กับชาวต่างชาติ และผลกระทบที่ตามมาทุกวันนี้ นักมวยไทยแทบจะสู้นักมวยต่างชาติไม่ได้แล้ว กลายเป็นว่านักมวยญี่ปุ่น นักมวยแขก นักมวยฝรั่ง ก้าวขึ้นมาเป็นแชมเปี้ยนมวยไทยแทบจะทุกรุ่น เมื่อยอสเซเดเป็นกลุ่มบุคคลแรกที่กำหนดเรียกชื่อดินแดนที่เมืองโบราณเหล่านี้ที่ตั้งอยู่รวมทั้งงานศิลปกรรมที่พบนั้นว่าทวารวดีโดยใช้เหตุผลของตำแหน่งที่ตั้งอาณาจักรและอายุตามบันทึกของจีนกับอายุของงานศิลปกรรมที่ตรงกันอาณาจักรทวารวดีจึงกลายเป็นอาณาจักรแรกในดินแดนไทยโดยกำหนดอายุตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่สิบสองลงมาถึงพุทธศตวรรษที่สิบหก ซึ่งเรื่องนี้ผมได้อธิบายตั้งแต่ตอนต้นมาแล้วว่าคำว่าทวารวดีนั้นมันไม่มีอยู่จริงไม่เคยมีคำนี้ปรากฏอยู่ในดินแดนของประเทศไทย เมื่อเรื่องราวมาถึงขั้นนี้เซเดต้องการหลักฐาน เหรียญเงินสองเหรียญได้ถูกทำให้พบขึ้นแล้วก็อ้างกับคนไทยว่านี่ไงเจอแล้วหลักฐานเมืองทวารวดีจากรูปนี้ท่านผู้ชมจะเห็นเหรียญเงินมีจารึกมีจำนวนสามเหรียญเป็นเหรียญเงินกลมแบนขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรด้านหนึ่งมีจารึกอักษรสองบรรทัดอีกด้านหนึ่งเป็นรูปวัวมีโหนกกับลูกวัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์นอกจากนี้พวกเขายังมีความสามารถในการอ่านและแปล โดยคำจารึกมีอยู่ว่าศรีทวารวดีสวระปุญญะมีการให้คำแปลว่าการบุญแห่งพระเจ้าศรีทวารวดีหรือพระเจ้าศรีทวารวดีผู้มีบุญอันประเสริฐ และมีการอธิบายว่าจารึกด้วยอักษรปัลลวะภาษาสันสกฤตอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบสองหรือเมื่อประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีมาแล้ว ผมจะอธิบายเรื่องนี้แบบคร่าวๆเพราะเคยทำคลิปวิดีโอมาแล้วครั้งหนึ่งท่านที่สนใจสามารถย้อนกลับไปรับชมคลิปฉบับเต็มได้ ซึ่งเรื่องเหรียญของยอดเซเดนี้มีข้อพิรุธและน่าสงสัยอยู่หลายประการด้วยกัน ประการที่หนึ่งคนไทยนั้นไม่เคยใช้เหรียญเงินกลมแบน อันมีลักษณะคล้ายกับเหรียญเงินในปัจจุบันนี้และถ้าหากคุณบอกว่าคนไทยนั้นรับเอาอารยธรรมของทวารวดีเหรียญเงินโบราณที่คนไทยใช้เมื่อถูกค้นพบก็จะต้องมีลักษณะเช่นเดียวกันนี้ เพราะจารึกกระเบื้องจานนั้นคนไทยคิดค้นการใช้เงินขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อปีอิน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ก่อนพ.ศ. ถึง สองพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ปีคนไทยนั้นได้ประดิษฐ์และหล่อเป็นรูปขึ้นใช้กันมาตั้งชื่อว่าต้นไผ่เฟืองสลึงดำรองตำลึงช่างร้อยมีมานานแล้วซึ่งนอกจากกระเบื้องจานแล้วหลวงปู่ยังได้เหรียญเงินเหล่านั้น ซึ่งมีอายุยาวนานเทียบไม่ได้กับเหรียญของเซเดเลย นอกจากนี้ถ้าหากกล่าวอ้างว่าทวารวดีนั้นมีอายุยาวนานกว่าอาณาจักรของไทย ทำไมเหรียญของทวารวดีจึงยังมีลวดลายที่ชัดเจน สามารถอ่านและเห็นได้โดยง่าย ในขณะที่เงินรูปขดหรือพดอันที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ ซึ่งนายบุญมีเกลี้ยงหมดจดพบที่คูบัวนำมาถวายหลวงปู่ณวันที่เจ็ดกันยายน ส องพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงปู่อธิบายความว่านี่เป็นเงินชุดแรกที่ขุนอินร่วงไทยและคุณหญิงทับทิมทองโดยขอมหานอิน คิดสร้างขึ้นในครั้งแรกนั้นเพราะยังไม่มีลวดลายบอก ซึ่งอาจจะเป็นแบบต้นแรกและอาจจะเป็นอันละตำลึงในสมัยนั้น หลวงปู่ได้สอนถึงวิธีดูทางกายภาพ ท่านชี้ให้เห็นว่ามีสนิมซ้อนหน้าสนิมดำในแล้วจึงถึงเนื้อ อาจจะมีอายุมาได้ถึง ห้าพันสองร้อย กว่าปีมาแล้ว ย้อนกลับมาที่เหรียญของทวารวดี จะเห็นว่าลวดลายทั้งสามเหรียญนั้นมีตัวอักษรอ่านได้ชัดเจนที่สำคัญรูปวัวทั้งตัวแม่และตัวลูกนั้นชัดเจนแสดงว่าเป็นเหรียญที่เพิ่งทำขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้ที่สำคัญยังถูกออกแบบให้มีถึงสามเวอร์ชันด้วยกัน และนี่ไม่ใช่เหรียญเงินตราเพราะไม่มีค่าของเงิน คราวนี้เรามาดูที่คำจารึกจารึกว่าศรีทวารวดีสวรปุญญะแปลว่าการบุญแห่งพระเจ้าศรีทวารวดีท่านผู้ชมว่าฟังดูแล้วคุ้นๆลักษณะสำนวนที่ใช้คล้ายๆกับที่จารึก ที่ฐานพระพุทธรูปถ้ำฤาษีเขางูครั้งนั้นเซเดอ่านและแปลว่าการบุญของฤาษีศรีสมาธิคุปตะ และนักวิชาการไทยอ่านว่าพระศรีสมาธิคุปตะเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยการกระทำบุญซึ่งเหรียญทวารวดีนี้ก็บอกว่าการบุญแห่งพระเจ้าศรีทวารวดีหรือพระเจ้าศรีทวารวดีผู้มีบุญอันประเสริฐ ฟังดูแทบจะละม้ายคล้ายคลึงเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าหากรับชมคลิปวิดีโอนี้แล้วคนไทยยังทวารวดีอยู่ก็คงหมดหนทางที่จะแก้ไขและเยียวยาสงสารก็แต่ต้นผีไทย ท่านคงรู้สึกเจ็บปวดน่าดู ท่านผู้ชมสามารถให้การสนับสนุนการผลิตคลิปวิดีโอเหล่านี้ได้ด้วยการกดปุ่มขอบคุณสำหรับมอบ Super Thanks หรือจะให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านที่ช่วยสนับสนุน ด้วยการมอบ Super Thanks และขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับสมาชิกทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทานขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ